เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ AS ตีข่าวใหญ่ทีมชาติไทยเสริมแกร่งแข้งหน้าใหม่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ โดยทางอาเซียนฟุตบอลรายงานข่าวว่าทีมชาติไทยชุด U19 ปีเรียกแข้งสตาร์เยาวชนจากยุโรปโดยการรายงานระบุนะว่าทีมชาติไทยชุด U19 ปีทำการเรียกตัวนาธานเจมส์แข้งลูกครึ่งไทยในยุโรปลุยศึก AFF U19 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 โดยการรายงานยังระบุได้ว่านาธานเจมส์คือแนวรับจากสโมสรเบิร์นลีย์เขาคนนี้ลงสนามให้กับทางต้นสังกัดไปแล้วทั้งสิ้น 12 แมตช์ในฤดูกาล 2021 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ U18 ปี สำหรับทางนาธานเจมส์แข้งลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 17 ปีเจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตรเป็นกำลังสำคัญให้กับทางสโมสรเบิร์นลีย์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษชุด U18 ปีเขานั้นลงสนามให้กับต้นสังกัดในอังกฤษไปแล้ว 12 นัดในฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนจะถูกทางซัปปาดอร์บาเลโลกราเซียท้าทามเรียกตัวเข้าสู่ทีมชาติไทยชุด U19 ปีเตรียมจะประเดิมลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ไปให้กำลังใจกับเขากันแน่นครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับคำตอบมาแล้วสถานีต่อไปกฤษดากาแมนโดยกฤษดากาแมนหนึ่งในขุมกำลังสำคัญของทีมชาติไทยชุด U23 ปีรวมถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสรชลบุรี FC และเพิ่งจะคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทีมไปครองเปิดใจแล้วต้องการจะไปเล่นที่เจลีกต้องการความท้าทายต้องการเจอกับคนที่เก่งกว่าและตอนนี้กำลังรอข้อเสนออยู่นะ โดยการไปค้าแข้งในเจลีกนั้นถือว่าความท้าทายของผมเพราะเราเนี่ยต้องไปอยู่ที่นี่ที่มีคนเก่งกว่าไปเจอทีมระดับคุณภาพตัวผมเองนั้นก็อยากจะไปแต่ตอนนี้กำลังรอข้อเสนออยู่ส่วนเรื่องตำแหน่งของผมผมก็ถนัดนะฮะกองกลางมากกว่านะเพราะได้เล่นบ่อยครั้งแต่กองหลังก็พอจะเล่นได้แต่คนก็มองว่าผมตัวเล็กไปหน่อยส่วนผมเนี่ยอยากจะไปค้าแข้งที่ต่างประเทศไม่ใช่แค่เจลีกแต่เป็นลีกที่มีคุณภาพที่ทำให้ตัวผมนั้นได้พัฒนาฝีเท้าต่อไปนั่นเองนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่ากฤษดากาแมนจะมีทีมไหนสนใจดึงเขาไปร่วมทีมไหม แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบวกเวียดนามหลังกองหน้าทีมชาติไทยคว้ารางวัลดาวซันโวเอเชีย โดยการนี้เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่1ไทยแลนด์กำลังพูดถึงความสำเร็จที่ผ่านมาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่เสมอเมื่อถึงระดับเอเชียพวกเขาจะนิ่งเฉยเพื่อจะให้พี่ใหญ่สามารถพูดได้ในขณะที่เวียดนามจัดเป็นพี่ใหญ่นะ คอมเมนต์ต่อมาชื่นชมสุพนัทและก็ไทยแลนด์จริงๆคู่ควรกับคำว่าที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาแต่ไทยนั้นกลับบ้านเร็วจังสุพนัทไม่ได้มีโอกาสยิงเพิ่มเติมเลย คอมเมนต์ต่อมากองหน้าไทยรายนี้อายุน้อยแต่มีศักยภาพที่สูงมากจากแฟนบอลเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมาจะไม่ว่าแม้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กับทางโรนัลโดนั้นก็ไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ฟุตบอลเป็นฟุตบอลส่วนรวมไม่ใช่คนเดียวจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเวียดนาม100ประตูอันดับ1ของโลกเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันมาจากทางอินโดนีเซียนับถือสุพนัทมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมายิงได้3ประตูใน2นัดคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามในรอบก่อนรองชนะเลิศต้องพบกับทางแชมป์อาหรับและไทยโชคดีกว่าเมื่อต้องพบกับทางมาเลเซียในรอบก่อนรองชนะเลิศที่สนามบินเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาแข้งยอดเยี่ยมแห่งเอเชียหวังว่าจะพาไทยผ่านรอบแบ่งกลุ่มเอเชียนคัพได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาชื่อสุพนัทใช่ไหมคนคนนั้น คอมเมนต์ต่อมาสุพนัทเหมือนตาลงสนาม2นัดยิงไปถึง3ประตูคอมเมนต์ต่อมาแล้วเวียดนามล่ะอยู่ที่ไหน คอมเมนต์ต่อมาสุพนัทนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาสุพนัทเขาจะเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคตนะ คอมเมนต์ต่อมาสุพนัทเหมือนตานักเตะคนโปรดของฉันเลยล่ะจากแฟนบอลอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยสุพนัทอย่างไรก็ตามในทัวร์นาเมนต์นี้U23 ปีทีมชาติไทยเป็นทีมเดียวเมื่อทางสุพนัทยิงประตูไทยชนะหรือเสมอทุกครั้งที่สุพนัททำประตูไทยจะไม่แพ้จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาสุพนัทคนเดียวแบกทีมยุโรปทีมนี้ไม่ได้จากแฟนบอลเวียดนาม และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าU23 ปีเมื่อ2ปีที่แล้วเป็นเจ้าภาพโดยประเทศไทยโดยสุพนัทพาไทยเข้ารอบสุดท้ายเวียดนามตกรอบแบ่งกลุ่มจำไม่ได้เลยนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สมาคมฟุตบอลไทยยันรับสมัครจัดฟีฟ่าเดย์ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้จีบแล้ว3ทีมรับแข้งนะ โดยปิดรับสิ้นเดือนนี้เมื่อทางสมาคมฟุตบอลไทยยันเปิดรับสมัครจังหวัดที่ต้องการเสนอตัวจัดแมตช์ฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยช่วงเดือนกันยายนถึงวันพฤหัสบดีที่30มิถุนายนนี้เท่านั้นเผยตอนนี้ยังไม่ตัดสินนะว่าจะจัดที่ไหนหวังจังหวัดที่ยื่นมือเข้ามามีหลักเกณฑ์ตามมาตรฐาน AFC แย้มติดต่อ3ทีมมาอุ่นเครื่องแล้วเหลือแค่รอเซ็นสัญญาเท่านั้นซึ่งความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของมาโน่ โพกิ้งโดยมีบาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมที่มีคิวลงเตะในช่วงศึกฟุตบอลกระชับมิตรฟีฟ่าเดย์และวันที่ 19 ถึง 27 กันยายนทัวร์นาเมนต์เตรียมความพร้อมก่อนจะไปป้องกันแชมป์อาเซียนในช่วงปลายปีนี้ซึ่งล่าสุดทางบิ๊กโจ ผาทิต สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาพูดถึงการแข่งขันในช่วงดังกล่าวว่าจะมีการไปจัดแข่งขันที่ไหนเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยในช่วงเดือนกันยายนทางสมาคมมีแผนจะจัดเป็นทัวร์นาเมนต์มี4ทีมเข้าร่วมการแข่งขันโดยทางสมาคมติดต่อกับทีมที่จะมาอุ่นเครื่องเอาไว้บ้างแล้วรอการเซ็นสัญญาอีกครั้งซึ่งจะมีการแจ้งให้ทราบกันอีกครั้ง ขณะเดียวกันหลังจากกระแสตอบรับค่อนข้างจะดีมากจากการจัดฟีฟ่าเดย์ที่จังหวัดศรีสะเกษในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจึงทำให้ทางสมาคมได้เปิดให้แต่ละจังหวัดยากที่จะจัดการแข่งขันระดับทีมชาติให้เสนอตัวเข้ามาได้เลยภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ถึงตอนนี้สมาคมขอยืนยันนะว่ายังไม่ได้มีการตกลงกับจังหวัดใดๆทั้งสิ้นจะว่าจะไปจัดที่ไหนเราเองก็ต้องการจะเปิดกว้างในทุกจังหวัดที่มีสนามพร้อมอยู่แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกก็พร้อมและต้องการจัดการแข่งขันจริงๆสำหรับหลักเกณฑ์ต่างๆของทัวร์นาเมนต์นานาชาติประกอบไปด้วยสนามแข่งขันห้องปฏิบัติการและก็สิ่งอำนวยความสะดวกเป็นไปตามมาตรฐานขั้นต่ำของไทยลีกหรือ AFC เนื่องจากเป็นทัวร์นาเมนต์ 4 ทีมจะต้องมีสนามซ้อมอย่างน้อย 2 สนามและห้องแต่งตัวของสนามแข่งขันอีก 4 ห้องนอกจากนี้ไฟส่องสว่างสนามแข่งขันต้องได้มาตรฐานสนามซ้อมต้องได้มาตรฐานไฟส่องสว่างสนามซ้อมต้องได้มาตรฐาน มีโรงแรมระดับ 3-5 ดาวและก็เพียงพอต่อการรองรับบุคลากรในส่วนต่างๆทั้งในเรื่องของทีมแข่งขันคณะผู้ตัดสินและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันมีอาหารนานาชาติการเดินทางจากสนามบินนานาชาติและก็สนามบินในประเทศที่ไม่อยู่ในห่างเกินไปและต้องมีบุคลากรจัดการแข่งขันเพียงพอในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถส่งใบสมัครมาที่สมาคมได้เลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ครบรอบ 26 ปีฟอนตาเล่เปิดตัวเสื้อแข่ง limited ใช้เตะ 3 นัดในลีก โดยคาวาซากิฟอนตาเล่ได้เลิกข้อชุดแข่งขันใหม่พิเศษนะฮะ Limited Edition ออกมาอย่างเป็นทางการสำหรับการใช้ทำศึกในฤดูกาล 2022 โดยจะใช้แค่ 3 นัดในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น โดยคอนเซปต์ของชุดแข่งขันดังกล่าวนี้เป็นการผลิตโดยพูม่าแบรนด์กีฬาชั้นนำของโลกเช่นเคย ในสโลแกน Forward Together ที่เป็นการฉลองครบรอบ 26 ปีของการก่อตั้งสโมสรนั่นเอง โดยสีของเสื้อตัวดังกล่าวได้แรงบันดาลใจมาจากทางนมกาแฟนะฮะที่จะขาดไม่ได้หลังจากอาบน้ำอีกทั้งยังใส่ลวดลายดอกไม้ประจำเมืองคาวาซากิเป็นกราฟิกอีกด้วยพร้อมรอยบ่อน้ำพุ ที่ถูกจัดเรียงได้อย่างลงตัวส่วนด้านหลังของเสื้อจะเป็นลวดลายอาหรับที่ใช้บนพื้นบูโรแบบพิเศษเหมาะกับการเฉลิมฉลองครบรอบ 26 ปีของสโมสรในครั้งนี้ ทั้งนี้เสื้อแข่งขันตัวพิเศษจะผลิตออกมาเพียงแค่ 3,500 ตัวเท่านั้นในราคา 16,500 เยนหรือประมาณ 4,300 บาทซึ่งจะเปิดขายให้แฟนบอลที่เป็นสมาชิกของสโมสรสั่งได้ในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ส่วนแฟนบอลทั่วไปนั้นจะเริ่มสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนนี้ สำหรับเสื้อแข่ง limited ปี 2022 ของคาวาซากิฟอนตาเล่จะใช้ลงเตะในเกมลีก 3 นัดเริ่มจากพบโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ในวันที่ 7 สิงหาคม พบเกียวโตซังะในวันที่ 13 สิงหาคม และพบคาชิมะแอตเลอร์ในวันที่ 27 สิงหาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้เสื้อสวยนะฮะ ใครที่เป็นสมาชิกก็จับจองกันได้เลยครับ วันที่ 24 มิถุนายนนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by บาโนโปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ